สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า MU 4902นั่นเองโอ้โหมาใหม่ครับสดๆร้อนๆนะฮะยังไม่ได้ล้างเลยทีเดียว <laughs> คันนี้จดทะเบียนปี63นะครับผม สดๆเลยครับมาสดๆเลย ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันทุกช่องทาง Facebook TikTok YouTube นะครับผม นี่เลยฮะวันนี้เรามานำเสนอกับคูโบต้า MU 4902นะครับผมโอ้โห ใครที่ต้องการรถแทรกเตอร์นะครับไว้ไถไร่นะครับหรือจะปั่นนาก็ได้นะครับลูกค้านะครับแต่งานไถไร่นี่เขาโอ้โหพระเอกเลยทีเดียวนะฮะน้ำหนักตัว เยอะนะครับการไถออกมาดีแน่นอนนะครับสเปคผานใช้รุ่นเดียวกับ M6040 นะครับเป็นผาน6ใบ24นิ้วนะครับ เครื่องยนต์4สูบนะ49แรงม้านะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ L50 เนาะ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่563ชั่วโมงนะครับสภาพสีสันเดิมๆครับผมนี่ฮะ กองไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ครับสีสันเครื่องยนต์เดิมๆนี่ครับชุดลูกหมากอะไรก็เดิม ยางก็ดีนะครับ4เส้นยางเดิมนะครับ เป็นโอตานินะครับ ด้านท้ายนะครับเป็นงานไล่มานะครับคันนี้เป็นงานไล่มานะฮะ ไม่มีรอยแกะถอดนะครับรถจดทะเบียนปี63นะครับลูกค้า โอ้โหเข้ามาใหม่ นะครับมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับผมไม้ดีดขึ้นตามล้อนะครับก็เป็นธรรมดานะครับรถงานไล่ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทนะครับ 585,000 บาทกับ คูโบต้า MU 4902 นะครับ49แรงม้าเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยเลยทีเดียวนะครับ ปี63เลยนะครับลูกค้าคันนี้โอ้โหสดๆมากเลยครับคันนี้ โอ้สภาพโดยรวมครับโอเคมากครับนี่ชุดใบดันนะครับ รอบเครื่องที่ 1,000 นะครับ ไฮดรอลิกหลังอะไรปกติครับทำงานได้ปกติ ด่วนๆเลยครับผม ใครที่ต้องการหา MU 4902 นะครับนี่ครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เลยครับผม โอ้โห แรงดีจริงๆครับสำหรับ MU 49 ตัวนี้ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ 585,000 บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 0953399988 เปิดทำการทุกวันนะครับรถอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทรมาติดต่อโทรมาทดลองขับได้นะครับมีส่วนลดให้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ